Blackpink ค่ะเดินสับขามาอย่างสวยๆนะคะขาของพวกเธอค่ะคือดีงามจริงๆเลยนะทั้งเรียวยาวนะคะขาวสวยกันทุกคนเลยค่ะก็สมกับเป็นวงนางแบบนะคะเดินสับขานะคะมารับทรัพย์กันอีกแล้วค่ะหลังจากที่เมื่อวานนะคะทางเป๊ปซี่ค่ะมีการปล่อยคลิปโฆษณานะคะตัวล่าสุดนะคะที่เป็น Pepsi original ออกมาค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะมีการกระพริบตานะคะกัดปากเรียกว่าเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะทำเอาใจบลิงนั้นสั่นกันเป็นทิวแถวค่ะวันนี้นะคะกระเป๋าตังค์ในมือของบลิงก็เริ่มสั่นกันแล้วค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเป๊ปซี่ค่ะได้ปล่อยนะคะกระป๋องลาย BlackPink อันใหม่ออกมาอีกแล้วด้วยนะคะโดยคราวนี้ค่ะเป็นการปล่อยแบบทีเดียวนะคะครบเซตทั้ง4สาวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะของพี่ซูนะคะเจนนี่โรเซ่แล้วก็ลิซ่าค่ะมาพร้อมกันแบบนี้นะคะต้องบอกว่าของมันต้องมีแล้วนะคะไม่มีไม่ได้แล้วค่ะเป็นรสดั้งเดิมหรือว่ารส original นี่แหละค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะสวยงามมากๆเลยนะน่าสะสมมากเลยค่ะแล้วก็เท่าที่ทราบก็คือมีในประเทศไทยเท่านั้นนะคะตอนนี้นะคะก็ถ้าใครนะคะอยากจะมีก็ลองนะคะไปแวะเวียนค่ะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะรีบไปเก็บเข้ามาในสต็อกเลยนะคะเพราะว่าคราวก่อนก็มีแล้วนะแต่คราวก่อนนั้นมันจะเป็นแบบ no sugar นะคะเป็นกระป๋องสีดำเนาะคราวนี้มาแบบสดใสค่ะสีฟ้าเลยนะคะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะมาอัปเดตข่าวสารนะคะมีคนได้เจอแล้วนะคะกับลุคใหม่นะคะกระป๋องลายใหม่ของ BlackPink ค่ะก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะพร้อมกับโมเมนต์ค่ะการสับขานะคะสวยๆของสาวๆ BlackPink นะตอนที่เดินเข้ามาในคลิปโฆษณาด้วยนะคะเรียกว่าขาของพวกเธอค่ะสวยมากๆเลยเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า